สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต้องวชิ เรามา ลงเจาะลึก เกร็ดย่อยๆเกี่ยวกับ พระผงกระดูกผี หลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวาย แล้วก็พระผงกระดูกผีหลวงพ่อเพ็ง วัดบึงนะครับ อย่างแรกก่อนวัดโคกสวายเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ นอกตัวเมืองนครราชสีมานะครับ อยู่โนนไทยนะฮะ เกร็ดประวัติเนี่ยหลวงพ่อพุ่มเนี่ยท่านเป็นพระพี่ ซึ่งหลวงพ่อเพ็งเนี่ยท่านเป็นน้องชายของหลวงพ่อพุ่มแท้ๆนะครับ ทั้งสองรูปเนี่ยบวชอยู่ที่ที่ที่โนนไทยนะฮะ ตั้งแต่สมัยเป็นเณร แล้วก็ ต่างคนต่าง แยกย้าย หลวงพ่อเพ็งก็ไปเรียนต่อเหมือนกัน ท่านได้ไปเรียนต่ออยู่ที่ วัดโพด้วย วัดโพท่าเตียนด้วยนะฮะ ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย แล้วก็ เราจะมาแยกจำจำแนกให้ดูว่าพระหลวงพ่อพุ่ม กับหลวงพ่อเพ็ง ลักษณะมันต่างกันยังไง อันนี้เป็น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 ความรู้และความคิดเห็นจากส่วนตัวของผมนะฮะ ที่ เช่าพระมาแล้วก็ มาศึกษา ก็ขอคำปรึกษาจากพี่ๆด้วย พี่ที่มีความรู้พี่ที่แอดมิน แล้วก็ ตกผลึกมาในมุมมองของผม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะ เราจะมาให้ดูเปรียบเทียบกันพระ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ย ค่อนข้างที่จะ โลกโซเชียลกว้างขวาง ดังนั้นความรู้มันอาจจะแบบ เริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ในเรื่องเนื้อหาของพระเครื่องมวลสาร การจัดสร้าง บางคนก็ยังยึดติดอยู่ว่าเป็นพระทั้งหมดเนี่ย เป็นหลวงพ่อพุ่มทั้งหมด ผมก็ไม่ไม่ได้เก่งอะไรที่จะจะจะต้องสรุปได้ แต่ว่า เราดูจาก คำคำให้ปรึกษาจากที่พี่ๆบอกมา คือบางคนก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อพุ่มทั้งหมด บางคนก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่อเพ็ง หลวงพ่อพุ่มบ้าง ซึ่ง หลวงพ่อพุ่มก็จะจัดสร้างยุคเดียว แล้วก็หลวงพ่อเพ็งก็จะมีจัดสร้างมาหลายๆยุค หรือยุคต้นๆที่ยังเป็นมวลสาร แต่ว่ามวลสารทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเป็นมวลสารมาจาก ที่ที่เดียวกัน คือ น่าจะมาจากหลวงพ่อพุ่มเลยโดยตรง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลวงพ่อเพ็งท่านก็อาจจะได้ผงมวลสารมาจากที่วัดโพท่าเตียนด้วย แล้วจากหลวงพ่อพุ่มด้วย มาผสมผสานแล้วกับกับความรู้ที่ท่านเรียนมา ท่านก็มาอะแดปใช้ทำพิมพ์บล็อกขึ้นมาใหม่ ทำเองขึ้นมา แต่พระทั้งสอง สอง สององค์เนี้ย ทั้งหลวงพ่อพุ่มและหลวงพ่อเพ็งเป็นพระผงกระดูกผีโดยแท้ของอีสานเลยของโคราชเลย ซึ่งเป็นการตกผลึกสร้างพระขึ้นมาในช่วงที่มียุคสงคราม แต่หลวงพ่อพุ่มเนี่ยท่านสร้างก่อนละ ท่านสร้างประมาณปีสองสี่เจ็ดศูนย์ ซึ่งก่อนยุคสงครามอินโดจีน แต่ว่าหลวงพ่อเพ็งเนี่ยท่านมาสร้างอีกทีเนื่องจาก หน่วยงานราชการหรืออะไรเงี้ยทางรัฐร้องขอพระเมตตาเมตตาจากพระคุณเจ้าทั้งทุกๆรูปที่ที่ปกครองในวัดจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อปกป้องคุ้มครองตำรวจทหารประชาชนเพื่อมาแจกจ่ายนะฮะก็เลยจัดสร้างพระชุดนี้ขึ้นมาอีก แล้วก็ได้รับความนิยม จนมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะ คราวนี้คร่าวๆเราที่เราดูประวัติแล้วเนี่ยเนื้อหาหลวงพ่อพุ่มกับหลวงพ่อเพ็งจะต่างกันมากเลยนะทั้งมวลสารทั้งเนื้ออะไรเงี้ยหรือแม้แต่บล็อกก็ยังไม่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะฮะยกตัวอย่างอันเนี้ยที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นหลวงพ่อพุ่มเขาเรียกพิมพ์เล็บมืออันเนี้ยจะเป็นลงรักมานะครับ ถ้าดู YouTube ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำเนี่ยจะมีเทียบองค์เนื้อขาวที่ไม่ได้จุ่มรัก พระเนื้อหาฟอร์มอย่างนี้นะฮะแต่นี่จุ่มรักจะเหลืออยู่องค์หนึ่งก็เลยเอามาให้ให้ดูเปรียบเทียบนี่คือเป็นยุคของหลวงพ่อพุ่ม เนื้อจะมีมวลสารเป็นเม็ดแดงๆเป็นเนื้อก้านว่านอะไรพวกนี้ฮะ การทูบการว่านที่เราดูใน YouTube ก่อนหน้านี้นะฮะจะไปศึกษาดูจากตรงนั้นได้นะครับ ให้ดูยุคส่วนหลวงพ่อเพ็งเนี่ยท่านย้ายมาอยู่วัดบึงหลังจากได้รับนิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบึงนะครับเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่ยุคสมัยวัดบึงเนี่ยสร้างตั้งแต่อายุสมัยพระนารายณ์มหาราชแล้วนะฮะเรามาดูพระนี่ต่อเนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดวันนพเคราะห์นะครับ ส่วนมากจะตั้งไว้บูชาเพราะมันมีองค์ใหญ่ขนาดใหญ่นะฮะขนาดใหญ่แล้วก็มวลสารเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเยอะมากมากๆพอๆกับหลวงพ่อพุ่มนะครับแต่ผมดูเนี่ยพระเนี่ยสร้างประมาณปีสองสี่แปดกว่าๆนะครับประมาณแปด สองสี่แปดศูนย์เป็นต้นไปนะฮะพระเนี่ยฮะดูนะครับตรงสัมผัสเนื้อก็จะจัดเป็นพระไม่ค่อยได้สัมผัสผ่านการใช้ถ้าบางองค์จะเนื้อจัดๆก็จะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ นี่ มวลสารก็จะมีพวกสีฟ้าๆเป็นจุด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 บ้าง ขาวๆบ้าง เนื้อโซนขาวก็มีนะครับ แต่แต่นี้ผมชอบเป็นเนื้อโซนเหลือง เพราะมันดูง่าย แก่น้ำมันนี่มันก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนเนื้อยุคยุคยุคไปก่อนหน้านั้น แต่เนี่ยเนื้อหาเห็นไหมมวลสาร ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ของเทียมมีนะครับ ที่มันเป็นแบบเหมือนเชื้อราอะไรขึ้น ขึ้นราอะไรเงี้ย ต้องสังเกต แล้วก็พระที่ทำใหม่ก็จะมีกลิ่น ส่วนมากบางคนเขาก็จะไปเลี่ยมกันน้ำนะครับ พระพวกนี้ แปดสิบกว่าปี เก้าสิบกว่าปีไม่มีกลิ่นนะฮะ มันจะแห้ง แห้งชัดเจนแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็จะไม่มีความอบอะไรเงี้ย มันจะหนึกนุ่มธรรมชาติเลยครับ ฟูฟูแน่นหนึกนุ่ม ผมเคยได้พระติดรางวัลที่สองอะ พระเขาแช่น้ำมาตั้งสามวันสองวันมั้งอยู่ในอ่าง พระยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพิมพ์พระแม่ธรณีครับ บีบมวยผม เป็นเอกลักษณ์หลวงพ่อพุ่มอยู่ นี่ขึ้นเขียวเนี่ยมันเนื่องจากคราบเหงื่อนะ แต่ถ้าขึ้นแบบเป็นลาอบปี๊บอะไรเนี่ย ห่างๆไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าผมไม่เช่านะครับ พระก็มีน้ำหนักเบา ส่วนมากพระมีน้ำหนักนะครับ มวลสารมันจะแน่นๆเลย ถ้าเบามากไปก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมให้ดูแบบที่ผมชอบและเช่านะครับ นี่พระแบบนี้นะฮะ นี่ให้ศึกษาดูนะครับ ถ้ามีแบบนี้ราคาโดนใจส่งมาให้ผมได้นะครับ ที่ Facebook ต้องวชินะฮะ หากผิดพลาดอะไรประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์บีบพระแม่ธรณีมวยผม บีบพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะฮะ พระเนี่ย ถามว่าเกร็ดประวัติเนี่ยที่เราจะให้ดูต่อไปนี้ ให้ดูเนื้อพระเสร็จจบแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดในหนังสือที่เขาทำไว้เป็นบันทึกไว้นะครับ บางท่านบอกว่าพระพวกนี้จะไม่ทันหลวงพ่อพ่อพุ่ม มันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งนิดนึงในเกี่ยวกับเกร็ดประวัติ การมีชีวิตของหลวงพ่อพุ่มอยู่นะฮะ หลวงพ่อเพ็ง ท่านมาจำวัด อยู่ที่วัดบูรเนี่ยตอนปีสองสี่ เจ็ดเจ็ด ท่านถ้าท่านสร้างพระอันเนี้ย ต่อให้เป็นช่วงยุคปีสองสี่แปดสี่ยุคสงคราม หลวงพ่อพุ่มท่านเป็นพระพี่ชาย มีไหมที่จะไม่มาเสกให้หลวงพ่อเพ็ง และมวลสารหลวงพ่อพ่อเพ็งเนี่ยจะไม่ได้จากหลวงพ่อพุ่มในเมื่อ บล็อก อะไรพวกนี้ก็มีในในหน้าเดียวที่เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เป็นหลวงพ่อเพ็ง แต่อาจจะแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ และที่สำคัญในประวัติการบันทึกเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เกล็ดอันนึง อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปดูประวัติที่วัดกันอีกทีนึงไว้ผมไว้จะทำอีกทีนึง คือ นี่นะฮะ นี่คือรูปหลวงพ่อพุ่ม เจ้าอธิการพุ่มนะครับ ธรรมโชโตนะครับ เจ้าคณะ ตำบลสายอ้อ นี่นะครับ ดูนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งสองสี่ห้าสามถึงสองสี่แปดเก้า เอกสารตัวเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าทำไมท่านถึงเสียตอนสองสี่แปดหก ปลายปี ท่านสร้างพระผงพระเจ้าห้าพระองค์ลูกอมแหวนพิรอดตะกรุดนางกวักเนื้อผงสร้างสองสี่แปดศูนย์ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นี่นะฮะสองสี่แปดศูนย์ พระในยุคเดียวกันหรือจะสร้างคนละวัดต้องมาดูก่อนนะฮะ แต่จริงๆแล้วอ่ะพระโดยข้อมูลทั่วไปอ่ะสร้างจากสองสี่เจ็ดศูนย์ โดยประมาณนะฮะ นี่คือเกร็ดประวัติ หลวงพ่อพุ่ม สองสี่ห้าแปดถึงสองสี่แปดเก้า นะ ดังนั้นประมาณการว่าท่านน่าจะเสียสองสี่แปดเก้า นี่เป็นพระผงพิมพ์นพเคราะห์นะฮะ ก็จะมีพิมพ์ที่มันเนื้อหาแตกต่างกันจะไป อาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สองสี่เจ็ดสองเห็นไหมครับ สองสี่เจ็ดสอง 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 ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนกันบ้างแต่ว่าคนพื้นที่ที่เขา ตกผลึกแล้วประมาณการว่าสร้างประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์ แต่หลวงพ่อเพ็งเนี่ย นี่นะครับ บางท่านว่าไม่ทัน เราต้องมาดูกันนะครับ หลวงพ่อเพ็งท่านมาจำอยู่ที่วัดบูรนะฮะ นี่ ท่านเกิดอยู่ที่โคกสวายสายอ้อเหมือนกันนนไทยนะฮะ เกียรติประวัตินี่ต่อมาท่านได้ไปจำวัด อยู่ที่วัดโพท่าเตียนกรุงเทพนะครับ ทำไมจะไม่เจอพระอาจารย์หนู ต้องเจอแน่ๆ เพราะหลังจากนั้นท่านได้ถูกนิมนต์มาเป็น รองเจ้า จังหวัดวัดบึงนะครับ รองเจ้าจังรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ แล้วเป็นเจ้าอาวาสวัดบึงผู้เป็นหลานนะครับ ในปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะ เห็นไหม แล้วพระของท่านนะครับนี่ เอาว่าสองสี่แปดสี่ท่านเป็นอันนี้แหละ สมณศักดิ์มาแล้ว จนจวบวาระสุดท้ายของท่านคือเสียปีสองห้าศูนย์เก้านะฮะ หลวงพ่อเพ็งนะ เสร็จแล้วมาดูนะครับ วัตถุมงคลของท่านจะออกเป็นโซนเนื้อพวกนี้ ซึ่งผมมีนะ เนื้อพวกนี้ผมก็ก็มีนะครับ ผมก็เอามาไลฟ์อยู่ นี่นะครับ นี่นี่นี่ให้เทียบเคียงนะฮะ นี่นะฮะ หลังชินราชนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วก็มีพิมพ์นพเคราะห์ด้วย ที่ทำ คราวนี้ ที่เหลือคือเราจะต้องมากลั่นตกผลึกกันต่ออีกทีนึงในคนรุ่นหลังนะฮะ ตามข้อมูลนะฮะ เนี่ยว่า พระหลวงพ่อพุ่มกับหลวงพ่อเพ็งเนี่ย ทำไม หลวงพ่อพ่อเพ็งกับหลวงพ่อพุ่มเนี่ย ท่านทันเสกในพระชุดหลังไหม โดยส่วนตัวผมว่าท่านน่ะได้รับกิจนิมนต์มามาปลุกเสกให้แน่ๆ นี่คือพระชุดของหลวงพ่อพุ่มนะอ่าหลวงพ่อเพ็งนะครับ นี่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  ของเก๊ก็มีนะครับ เพราะว่าเป็นพระนิยมหลักในประจำจังหวัดเหมือนกัน มีในรายการประกวด นี่นะฮะ แต่เนื้อหาจะเทียบกันเนี่ย มันก็ยังต่างกันนิดหน่อย แต่มวลสารหลักๆก็ยังคล้ายๆกันนะครับ จะมีจุดมีอะไรพวกนี้ แต่ของเก๊พวกพิมพ์นี้ก็ยังมีนะครับ แต่ความเก่าเราแยกชัดเจน พระพวกนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ นี่ แต่สุดท้ายแล้วพระ ทั้งสองรูปที่สร้างเนี่ย ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านสร้างโดยไม่ได้หวังผลสิ่งตอบแทนอะไรครับ เก็บได้ครับ บูชาได้ มวลสารของบรรพบุรุษเราครับ จัดสร้างมา เป็นพระแท้ที่น่าศึกษาเกร็ดประวัตินะครับ บูชาได้อย่างสนิทใจครับ นี่นะฮะ ผงจะไม่ค่อยต่างกันเลยนะฮะ นี่นะ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่มาลงทำ YouTube ให้ ก็อยากให้ได้ข้อเปรียบเทียบเป็นตกผลึกในรุ่นต่อๆไปครับ จะผิดบ้างถูกบ้างอย่างน้อยก็ได้ลงเป็นไว้เป็นบันทึกหลักฐานนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเช่ามาแล้วก็ขายไป เช่ามาแล้วขายไป โดยไม่มีบทสรุปให้คนรุ่นหลังเราได้ดู ก็เลยคิดอยากจะทำ YouTube ขึ้นมา ถ้าผิดพลาดอะไรอ่ะ บอกผมได้นะครับ ผมรับฟังเพราะว่าผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสะสมอะไรเงี้ย ผมก็อยากได้เกร็ดความรู้ที่มันชัดเจน ยังพยายามขวนขวายอยู่บางคนเนี่ยบอกหมดเลยว่าหลวงพ่อพุ่มทันทั้งหมด เราก็ไปดูเนื้อหามันต่างกันนะฮะ เราก็ต้องฟัง เราก็วิเคราะห์ บางอันน่ะไม่มีมวลสารอย่างหลวงพ่อพุ่มนะฮะ แต่ว่าเราดูเป็นหลวงพ่อเพ็ง แต่เนื้อหามันจัดเหมือนหลวงพ่อพุ่มเลย ซึ่งไว้มีโอกาสผมอาจจะได้องค์นั้นมาเอามาทำ YouTube อีกทีนึง ก็ต้องรอดูงบ ก็ต้องขอความเมตตาจากพี่ๆที่มีพระเล่ามาแบ่งปันให้เราได้ศึกษาได้ชม แล้วก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนสนับสนุนเช่าพระผมไป แล้วก็เพื่อให้มีทุนหมุนเวียนมาเปลี่ยนจับพระองค์ใหม่มาดูด้วย แล้วก็จะทำ YouTube ครั้งต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นผู้ติดตามจะได้ทำ YouTube ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ